จากไปปริศนา หากยังอยู่ดังไม่แพ้ศรราม 24 ปีเล็ก ศรัณย์ พระเอกค้างฟ้า สร้างชื่อถึงอายุ 23 ผลงานสุดท้ายกับอั้มพัชราภา แม้จะจากไปแต่ยังอยู่ในความทรงจำและเป็นที่คิดถึงของแฟนๆละครยุค 90 อยู่เสมอๆ สำหรับพระเอกดังเล็ก ศรัณย์ เป็นนักปั้นมือทองยุคแรกเริ่มสำหรับพจน์อานนท์ที่ในอดีตตัดสายสะดือดาราดังๆมาแล้วหลายสิบคน และถ้าหากพูดถึงสองพระเอกวัยรุ่นในยุค 90 ก็คงต้องมีชื่อสองคนนี้ เล็ก ศรัณย์และจอห์นดีแลนติดโผรายชื่ออย่างแน่นอน แต่ก็เป็นที่รู้กันว่าสองพระเอกดังได้จากไปก่อนวัยอันควร ซึ่งในตอนนั้นข่าวการจากไปของเล็ก ศรัณย์และจอห์นดีแลนได้ช็อกหัวใจแฟนคลับเป็นอย่างมาก และล่าสุดพจน์อานนท์แมวมองตาเพชรผู้ชักชวนสองหนุ่มเข้าวงการได้เล่าถึงอดีตของสองเด็กปั้นของตนผ่านอินสตาแกรมว่า เด็กสายพจน์ที่เสียชีวิตตั้งแต่อายุยังน้อย จอนไปก่อนแล้วเล็กตาม ใครจำเล็ก ศรัณย์ได้บ้าง ก่อนเข้าวงการชื่อสมนึกสาครศิลป์ แล้วเรามาเปลี่ยนชื่อให้เป็นศรัณย์ เจอที่เดอะพาเลซ ดื้อมาก ซนมาก เก่งมาก สุดท้ายก็จากเราไป จากเส้นทางบันเทิงที่เริ่มต้นที่วัยเพียง 16 ปี เล็ก ศรัณย์กลับจากไปด้วยวัยเพียง 23 ปี ทั้งๆที่เขาน่าจะมีโอกาสสร้างเนื้อสร้างตัวได้อีกยาวไกลในวงการบันเทิง เจ้าของฉายาหลิวเตอร์หัวน้อยคนนี้ เรียกได้ว่าเป็นดาราอีกคนที่โด่งดังมีชื่อเสียงเป็นอันมาก เพราะถ้าใครที่มีชีวิตช่วงวัยรุ่นในยุค 90 จะรู้ดีว่า ถ้าพูดถึงนักแสดงวัยรุ่นได้รับความนิยมสูงสุดในวงการบันเทิงไทยตอนนั้น แถมบรรดานิตยสารวัยรุ่นหลายหัวที่มีมากมายบนแผง ต่างพากันนำพวกเขามาขึ้นปกเรียกยอดขาย นอกจากมอสปฏิภาณเต่าสมชายเข็มกัด ก็จะต้องมีหนุ่มน้อยผู้น่ารักคนนี้เสมอ เขาคือเล็ก ศรัณย์สาครศิลป์สำหรับประวัติของเล็กนั้น ชื่อจริงคือสมนึกสาครศิลป์ เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ 25 เมษายน พุทธศักราช 2518 เป็นคนจังหวัดนครสวรรค์ คุณพ่อเสียชีวิตตั้งแต่เขายังไม่เกิด ส่วนคุณแม่แต่งงานมีครอบครัวใหม่ ทำให้ต้องอยู่กับอาม่าเง็กซิมแซ่ลิ้ม ทั้งนี้มีข้อมูลจากผู้ใช้พันทิปเล่าว่า ชื่อเล่นว่าเล็กของเขานั้น คุณพ่อและคุณแม่เป็นผู้ตั้งให้กับลูกชายคนเดียวคนนี้ ชีวิตในวัยเด็กของเล็กผูกพันและได้รับความรักจากญาติผู้ใหญ่อย่างอาม่ามาก โดยเขามักจะพูดถึงท่านบ่อยครั้ง แม้เขาจะจากไปกว่า 24 ปีแล้ว แต่ก็ยังเป็นที่คิดถึงและเป็นที่รักของแฟนๆ ในอดีตอย่างมาก จนมีคนเปรียบเทียบไว้ว่า หากตอนนี้พระเอกหนุ่มยังอยู่ เขาคงจะโด่งดังไม่แพ้หนุ่มศรรามเป็นแน่แท้นั่นเองค่ะ และผลงานสุดท้ายที่เขาฝากไว้นั่นคือเรื่อง คู่เขยคู่ขวัญ ได้เล่นกับอั้มพัชราภาด้วยนั่นเอง